ท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้มีโอกาสประพกกับท่านในหัวข้อเรื่องว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกมีอันหนึ่งที่พระพุทธศาสนาช่วยโลกให้โลกมีความสุขเนื่อว่าตอนที่แล้วได้พูดนงว่าถ้าจะทดลองดู เอาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเป็นหัวหน้าในการสร้างควา,ามเจร,ริญให้กับแก่เขตสถานที่เพราะว่ารัฐบาลในสมัยถอยหลังก็ไปประมาณสามสี่สิบปีทำมาแลมีผลดีสมัยนั้นโรงเรียนไม่มีมีแต่สลาวัดเอาเป็นสถานที่ศึกษารัฐบาลก็ให้ให้การช่วยเหลือ เคยวัดคอยวัดช่วยสร้างโรงเรียนแต่ได้เงินครึ่งหนึ่งกลายกฏว่าภายในระยะสองสามปีโรงเรียนประชาบาลเต็มไปหมดตอนนี้พ่อได้พว่าพระสงฆ์ในพุทธศาสนาและคนข้างวัดต้องถือว่าคนข้างวัดแต่ออกไปจากในวัดก็เ,เคยเป็นลูกศิษย์วัดมาก่อน การเป็นูศิษ์วัดนี้พระธรรมคาส,สอนเขาองค์สมเด็จพระชินวรก็ขเขาค่อยซึมไปทีละน้อยละน้อยบางท่านไม่ได้ตั้งใจจะศึกษาแต่ว่าได้ยินได้ฟังก็พูดกันบ่อยๆจิตมันก็ซึมเวลานั้นท้าพระสงฆ์ประกาศบอกว่าจะสร้างโรงเรียนเขาก็สับต่างคนต่างเสียสละทั้งเงินทองแล้วก็ ตลอดจนทั่งแรงงานมาช่วยการก่อสร้าง <c oughs> ทำให้รัฐบาลเสียรัฐเงินประมาณไปน้อยควรจะสร้างโรงเรียนหนึ่งหลังก็ได้สองหลังและยิ่งกว่านั้นก็ยังยังได้กำลังแกบ่บุคคลผู้ก่อสร้างและวัดคอยซ่อมแซมของตัวเองอะไรจะผุอะไรจะพังก็ไม่เคยคิดจะไปของบประมาณจากรัฐบาล มันพุตโซ่งลงไปก็หางเงินทํากันเองสร้างกันเองซึ่งไม่เหมือนกับที่รัฐบาลสร้างกระเบื้องหลน่นพันหนึ่งรองบประมาณไม่กระดานพื้นผุพันหนึ่งรองบประมาณนี่มันเสียหายมากแล้วก็ได้พูดไว้ในตอนท้ายในวันก่อนบอกว่าเวลาที่วัดก่อสร้างท่านจะให้คนมาตรวจงานก็จะส่งคนขี้อายมาด้วย คนไหนไม่รู้จักอาย่ะส่งมาส่งคนที่อายส่งคนที่กลัวมาซ่านท่านผู้รับฟังอาจจะเข้าใจว่าทําไมทางพระพุทธศาสนาเจ้าสอนให้คนขี้อายขี้กลัวในคนประเภทน,นี้ถ้ามีขึ้นประเทศชาติมันจะเจริญหรือว่าจะประเทศชาติมันจะเสื่อม ก็ลองที่จรมาคําแนะนําขององค์สมเด็จพระสมมาสมพธธเจ้าดูพระองค์สมเด็จพระบรมครูทรงตรัสว่าจงส่งคนที่อายมาด้วยคนที่อายแล้วเป็นยังไงไม่ใช่อายไม่ใช่อายดีดีนี่เขาไม่อายพระพุทธเจ้าทรงแนะนําว่าชาวโลกทั้งหมดจงเป็นคนอายความชั่วแล้วก็เกรงกลัวความชั่ว ถ้าเราคิดจะฆ่าใครเขาคิดจะประทุษร้ายเขาเราก็อายก็ได้มีความรู้สึกว่าไอ้ชีวิตของเราเราก็รักถ้าใครเขาจะมาฆ่าเราเราไม่ชอบใครเขาจะทําร้ายเราเราไม่ชอบถ้าใครเขาทาอย่างนั้นเราก็บรรน,นามเขาว่าเป็นคนเลวหาสร้างทําลายความทุกข์ให้เกิดขึ้นกับเรา เราจะหาความสุขไม่ได้ในเมื่อคนตามฆ่าตามล้างตามสารตามทำ,าาาทำลายชีวิตร่างกายและทำร้ายชีวิตเราเองก็อยาก,กินไม่อิ่มนอนไม่หลับคอยหลบคอยหลีกอยู่ตลอดเวลานี่แปลว่าเมื่อเรามีความสุขรู้สึกอย่างนี้เจนว่าคนที่คิดทำร้ายเราเป็นคนเลวซะเต็มทีในเมื่อเราเห็นการการะทำของบุคคลผู้นั้นเป็นลักษณะเลว เราก็จะต้องไม่สร้างความเลวแบบนั้นเป็นอันว่าคิดประทุษรา้ายข้าฟันทำลายล้างสิ่งกันเลยกันระหว่างเรากับคนอื่นเราไม่คิดถ้าบังเอิญอารมณ์จิตมันคิดขึ้นมาคิดว่าจะทำร้ายเขาแล้วก็อายความเลวคิดว่าถ้าเขาจะทำเราบ้างเราไม่ชอบนี่ถ้าเราไปทำเขาเขาจะชอบหรือเขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน เมื่อต่างคนต่างคิดประทุษร้ายซึ่งกันและกันต่างคนต่างก็ไม่มีความสุขโั่วรารักกันสงสารกันไม่ได้แล้วก็เลยอายความชั่วทางนี้เสียอายความคิดประทุษร้ายกลายเป็นคนมือเหลือแต่ความรักความสงสารความเมตตาปราณีซึ่งกันและกันถ้าคนทั้งหมดมีอย่างนี้โลกจะมีความสุขและโลกจะมีความทุกข มีคนที่อายอีกลักษณะหนึ่งก็คืออายความชอบโกงความทุจริตคิดไม่ชอบอย่างถนนห้นทางที่เขาจะสร้างกันเนี่ยราคามันประมาณร้อยล้านบาทเป็นราคาเต็มพอดีพอดีถ้าเราจะเอากำไรเกินขึ้นไปกว่านั้นสักหนึ่งบาทหรือหนึ่งสตางค์เราก็าอาย <c oughs> คิดว่านั่นมันเป็นอารมณ์เลวอารมณ์ร้ายของบุคคลเพื่อมีความชั่วเราไม่ทําไม่ยอมโกงที่พูดทางด้นการสร้างต่างๆบอกว่าถ้ารัฐบาลจะให้พระช่วยขอให้รัฐบาลส่งคนที่จะมาตรวจงานจะมารับงานสร้างส่งคนที่อายมาอย่างนี้ผู้พูดนี่เคยทํามาแล้ว เจอคนไม่อายกันสร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นขนาดหนึ่งพ่อะไรเพราะว่าอยู่ดีๆแกก็บอกว่าเงินที่รัฐบาลส่งมาให้น้่มาสมัยน้นคนทําก็ตายไปแล้วจะหาว่าผีมันินทายก็ตามใจเพราะเงินที่เขาส่งมาแล้วห้าหมื่นบาทเนี่ยขอตัดไว้ยี่สิบเปอร์เซ็นจะไปสร้างความเจริญที่อื่น ความจริงเงินเขาให้มาครึ่งเดียวในราคาก่อสร้างเท่านั้นแล้วก็ปรากฏว่าท่านผู้นั้นตัดออไปสไลรา,ายการก็เลยต้องโตเถียงกันเพราะว่าตามคําสั่งของกระทรวงไม่ได้บอกให้ไปซ่อมแซมที่อื่นให้ไปสร้างความเจริญที่อื่นถ้าต้องการให้ไปขอกับกระทรวงตอนนั้นก็มีเรื่องกันนิดหน่อยคือคนอายกับคนไม่อายก็ต้องทะเลาะกัน คนนีสุดผู้สร้างคือคนอายหรือไม่ยอมให้เงินล่วไหลไปก็ได้มาท่านไม่อายแท่็เลยต้องถูกย้ายจากสถานที่เดิมไปอยู่ที่อื่นแล้วในดีสุดก็ต้องพ้นไปจากราชการนี่ลักษณะคนที่ไม่อายเวลวนะมันมีผลเป็นอย่างนี้พอไปอยู่ที่ใหม่เข้าก็ไม่มีใครครบ,ครบ เวลาที่เขาจะไปรับเงินในการสร้างโรงเรียนเขาก็ติดต่อตรงผู้ว่าราการจังหวัดในส่วนใหญ่ก็ติดต่อตรงกระทรวงศึกษาธิการเป็นอันว่าเขาไม่ไว้วางใจเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้เขานี่คนที่อายเนี่ยมันมีความดีบรรดาท่านผู้รับฟัง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าถ้าคนทั้งโลกมีความอายกันโลกนี้จะมีความสุขพูดเท่านี้ก็เกิดครามสงสัย <c oughs> ว่าจะมานั่งอายกันทำไมทั้งเขากลอบเขาบอกว่าภาษิตโบราณมีว่าด้านได้อายอดให้ด้านได้อายอดเนี้ได้มาเพราะความด้านมันเดือดร้อน ถ้าเราได้มาเพื่อความอายมันมีความสุขอย่างคนทุกคนต่างคนต่างอายความโหดร้ายทุกคนไม่มีความโหดร้ายมีแต่คนใจดีอายความมือไวเราไม่คดไม่โกงไม่ไม่ทำลายทรัพย์สินของบุคคลอื่นให้พินาศไปไม่ยือ้อไม่แย่งไม่เอาเปรียบกันมีความรักมีความเมตตาปราณีเส้นก,กันลยกัน อายมออายอายใจเร็วคือไม่ย,ยื้อแย่งความรักของบุคคลเองอายวาจาชั่วไม่โกหกพูดในความเป็นจริงไม่ใช่วาจาหยาบพูดวาจาที่อ่อนหวานไม่ย,ย,ยุยงแดงแข็งแสงให้เขาแตกราวกันพูดให้เกิดความสามคัคคีใช้แต่วาจาที่ดีไม่เป็นเครื่องกระทบกระเทือทในใจบุคคลอื่น หรือว่าอายในการใช้สติสัมปชัญญะที่ไม่สมควรการมอมมอเมาประสาทก็ตนให้ไร้สติสัมปชัญญะเป็นของไม่ดีอายไม่ทําอย่างนั้นลองดูที่ว่าพระพุทธศาสนาช่วยชาวบ้านชาวโลกแล้วหรือย่างถ้าแต่และคนทุกคนอายแบบนี้โลกจะมีความสุขและโลกมีความทุกข์อายความโหดร้ายเราก็เป็นคนใจดี อายความเป็นคนมือไวเราก็เป็นคนมือไม่ไหวซื้อสัต์สุจริตไม่คิดคดทรยศ์ไม่ใช่ว่าของถูกสั่งซื้อของแพงแด้ของราคาแงพงล้วพ่อค้าไม่ได้แต่คนสั่งเป็นคนได้ผู้รับเป็นผู้จ่ายเวอาคนกลางรวยไปคนกลางนี่จะเป็นใครคนได้หน้ากระดาษนังซื้อพิมพ์มีอยู่เยอะ มีอยู่เยอะซื้อของไม่ถูกสเปคสร้างสเปคขึ้นมาแต่จะเพาะอ้คำว่าสเปคกนีม่มาอะไรก็ไมสักเขาแบบแผงก็แล้วกัน<ม>ซื้อของอ้างกว่าต้องมีอย่างนั้นต้องมีอย่างนี้ทางท่านมีของดีกว่านั้นราคาถูกกว่าเขาก็มีแต่ถ้าก็ว่าไม่ยอมซื้อาะอะไรเพราะว่าไม่ได้เงินค่าสั่งมีคนประเภทนี้เป็นคนประเภทไม่ไอาย ทำลายทรัพย์สินให้พี่นาฏไปผู้รับผู้สั่งผู้ซื้อแทนที่จะซื้อของถูกก็ไปซื้อของแพงแต่ผู้ขายจริงๆก็ไม่ได้ของแพงได้ราคาปกติแต่ผู้สั่งเป็นคนไม่อายอันนี้เป็นการสร้างความเจริญด้วยสร้างความบันเลยให้เกิดกับปวงชนชาวไทยหรือว่าชาวโลกถ้าทั้งโลกถ้าโดยเฉพาะประเทศไทยก็พูกดยเฉพาชาวไทย สมมติว่าเราจยซื้อขันน้ำเส่ลูกราคาหนึ่งบาทแต่คนกลางบอกว่าราคาหนึ่งบาทห้าสิบประดังในเงินห้าสิบประดังในสองคราวมันได้ขันลูกถ้าไปซื้อขันสิบลูกมันคงจะได้สิบห้าลูกแต่ก็ได้มาสิบลูกเท่านั้นคนไม่อายแบบนี้สร้างความดีให้เกิดขึ้นแล้วสร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้น เมื่อคนไม่อายอีกประเภทหนึ่งจะเอาคนทั้งโลกเป็นทาสวามจริงสิทธิในการหาธรรมาหากิ่งของเขามีกันอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนทั้งโลกถ้าปล่อยเขาไปอิสรภาพไม่ไปควบคุมเขาเกินไปเรียกว่าไม่เอารัดเอาเปรียบไม่มีคนมันนั่งใช้เงินของเขาเฉย ไช้เงินเฉยๆไม่ว่าเขาจ้างให้มาเป็นผู้บงังคับบัญชาจ้างให้มาเป็นผู้ดูแลกลับเอารัดเอาเปรียบจะทำอะไรสักหน่อยก็สร้างความยุ่งสร้างความยากไม่รู้จักตนไม่อายไม่มีความรู้สึกว่าเป็นลูกจ้างของเขาคิดว่าเป็นนายคนเวลาจะไปติดต่อการงานตามระเบียบหน้าที่ก็หาทางบายเบี่ยงด้วยประการต่างๆ ดีไม่ดีถ้าไม่จ่ายสตังให้ใหม่นอกจากเงินเด้งก็ไม่ทําให้ลืมว่าไอ้ตัวเองนี่เป็นลกแกงชาวบ้านคนประเภทนี้สร้างความสุขให้แก่ชาวบ้านและสร้างความทุกข์ให้แก่ชาวบ้านที่ไม่อายก็เพราะาว่าไม่มีความกระตันอยู่รู้กุลว่าคนที่ไปหาเขาให้ทํางานให้ เป็นงานที่เขาจะต้องทาํามันต้องทําตามหน้าที่หน้าที่มีอยู่แล้วว่าต้องทําแบบนั้นแต่ถา้าลืมไปถ้าไม่จ้างใหม่ไม่ทําให้คนประเภทนี้เป็นคนดีและเป็นคนเลวไม่รู้จักอายความชั่วไม่รู้ตัวอยู่ในหน้าที่อะไรบางทีสมมโนโครวัวคนประเภทนี้มีหน้าที่เขียนเขียนการันของเขาผิด เวลาที่เขาจะย้ายสมโนครัวก็บอกว่าการันไม่ตรงกันกับที่จะของแจ้งไปทำให้ไม่ได้อย่างนี้ก็มีปอนที่สะกดตัวเขาผิดเอานายเป็นนางนางเป็นนายซะ่อย่างนี้ก็มีแต่ความผิดแบบนี้คนไม่อายไม่มีความรู้สึกบอกกับเจ้าของทะเบียนเจ้าผู้ที่จะไปทำทะเบียนย้ายบอกว่าไม่ได้ผิด ก็ไปหาหลักฐานหาเหตุผลที่ไหนแต่ที่ไหนกันมาสร้างความลำบากแต่ความจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าคนอย่างนี้เป็นคนไม่อายต่อความผิดมันเกิดขึ้นกับบุคคลผู้กระทาไม่ใช่เจ้าของคือบุคคลผู้แจง้งเขาไปแจ้งแล้วขิงเขาไม่ถูกกลับมาหาทางกลั่นแกล้งดีไม่ดีถ้าได้สตางเงียบไม่โกร เย่างนี้ก็มีแตยเราะคนไม่อายและคนไม่อายประเภทหนึ่งเคยพบวันนั้นไปนั่งอยู่ด้วยมีเจ้าที่มาเรียกเจ้าของบ้านออกไปเมร่ะบ้านนี้ที่แจ้งในการก่อสร้างแจ้งเป็นลักษณะของบ้านเป็นเรือนไม้ไม่ใช่ตึกแต่ว่าที่อยู่นี่มันเป็นลักษณะของตึก คือใช้แผ่นปูนเรียบตีฝาแทนไม้ท่านบอกว่าบ้านไม้ต้องเป็นบ้านไม้ถ้าว่าบ้านผันปูนเรียบตีฝานี่เป็นบ้านตตกใช้ไม่ได้ผิดระเบียบต้องรือ้อต้องรื้อใหม่ไม่ฉะนั้นก็ต้องทํารายงานใหม่แต่ว่าทําไม่ได้เสร็จแล้วเพราะมันสร้างสร,สร้างเสร็จพูดไปพูดมาพูดมาพูดไปเรือของบ้านบอกอย่างนี้ก็แล้วกันครับ ให้ผมจะแก้ไขจะทาใหม่ผมก็ทําไม่ได้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้ามีใครมีความจานานไม่ท่านช่วยให้เขาเขียนทีจให้ค่าจ้างเขาหนึ่งร้อยบาทท่านผู้นั้นรับเงินหนึ่งรอยบาทไปแล้วก็หายไปเลยถ้าวันหลังส่งเสมาบอก,กใช้ได้มีลักษณะของคนที่ไม่รู้จักอายมันเป็นอย่างนี้ เงินเดือนได้มาแล้วไอ้แผ่นเรียบกับไม้กระดานไม้กระดานที่มันหายากไฟไหม้ง่ายแต่แผ่นเรียบหาได้ง่ายแล้วก็ไฟไหม้ยากอันตรายเกิดมียากหาเรื่องเอาสตังแม้แต่นิดเดียวก็เอามีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่าเจ้าจงเป็นคนขี้อายอายเสียอย่าทำความชั่วแบบนี้ แต่คนความชั่วคนชั่วแบบนี้ไม่มีโลกจะมีความสุขและความทุกข์ลโลกจะมีความเยือกเย็นและมีความร,าร่าเรอนเป็นอันว่าปวงประชากรก็ต่างจะมีความสุขในลักษณะคนอย่างนี้ที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนี้พระพุทธเจ้ากล่าวว่าควครบคบคบคนขี้อายแล้วก็คนขี้กลัว คนที่กลัวนี่ไม่ใช่กลัวอำนาจรศัศด์กลัวความชั่วความชั่วอะไรหนึ่งโหดร้ายความโหดร้ายของจิตความมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติกลัวการอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นกับตนไม่ว่าถ้าจะคบคนเราก็ไม่คบคนประเภทนั้นเพราะกลัวเขาจะสร้างความเดือดร้อนรวมความอาการที่พูดมาทั้งหมด ในลักษณะของคนดีองค์สมเด็จพระจิน์สีทรง,งแนะนําว่าสิ่งที่กลัวที่สุดอายที่สุดก็คืออายอายใจเราอายเกรงกลัวใจเรา <c oughs> สร้างความดีให้มันเกิดขึ้นกับใจเชื่อคบคนดีการคบคนอื่นดีเนะี่ยมันไม่แน่ถอยคบจิตของเราดีแต่ทางต่างคนตา่างมีจิตดี อื่นหนึ่งมีจิตมีความรักมีจิตมีความสงสารมีจิตไม่จฉาดิสยาบุคนอื่นพอย,ยินดีเมื่อบุคคลอื่นได้ดีแล้วมีจิตวางเฉยในเมื่อกดที่ทําผิดระเบียบแบบแผนและเพื่อนทําผิดระเบียบแบบแผนจะต้องถูกลงโทษเราก็มีอารมณ์เฉยไม่สะดุ้งสะเทือนคือไม่ลอยโกรธคนที่ก็ลงโทษตามอานาจนาที ที่มีโดยยุติธรรมนี่การครบอย่างนี้ก็ถ้าต่างคนต่างมีอารมณ์จิตเหมือนกันอย่างนี้ทั้งหมดโลกจะมีความสุขและโลกจะมีความทุกข์ถ้าโลกนี้แต่ไม่ได้ความอายอายความชั่วเสียทุกคนเกรงกลัวผลของความชั่วเสียทุกคนระเบียบแบบแผนกฎหมายข้อบังคับมีอย่างไรปฏิบัติตามมาอย่างนั้นเหมือนกันหมด น้นโลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์ถ้าทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายทุกคนจะปฏิบัติตามกฎข้อบังคับของสำนักงานที่อยู่หรือกรมคณะที่อยู่ทั้งหมดนี้เรือนจำจะต้องสั่งไหมแล้วก็ตุลาการทั้งหมดจะต้องทำไหมจะต้องมีไหม งบประมาณของทั้งหมดในเรือนจำปีละเท่าไหร่แล้วกรมไอ้กรมอะไรเรือนจำเนี่ยมันอยู่ของกรมอะไรกรมอายการนี่ก็สมัยไทยไม่รู้ว่ากรมอะไรกรมราชธรรมกรมราชธรรมทั้งกรมเนี่ยใช้เงินปีละเท่าไหร่เงินดาวเงินเดือนไม่ต้องมีกันแล้วเลิกก็เลิกหรือกรมนี่ทิ้งไปเลยข้าราชการทุกคนไม่ต้องจ้างเบี้ยเลี้ยง หรือว่าข้าภาาผ่อนเท่าสบายคนที่ติคุณราไม่มีเพียงเท่านี้ีเ็งว่าก็ประมาณเขาประเทศชาติไม่ต้องจ่ายไปเท่าไหร่ถ้าพูดไปยิ่งกว่านั้นถ้าคนทั้งโลกต่างคนต่างอายความชั่วกลัวความชั่วมีแต่ความดีก็เลยไม่ต้องมีรัฐบาลไม่ต้องมีค่าราชการไม่ต้องมีการปกครองกันโดยใช้อำนาจในทางที่ถูกบ้างที่ผิดบ้าง ไม่ต้องมีอะไรทั้งหมดทำอะไรขึ้นมาได้ก็เป็นของตนเองทุกอย่างไม่ต้องมีใครมาแบ่งอาใบใช้ที่แบ่งไปใช้ในปีไม่น้อยมากที่ให้ไปแล้วยังไม่พอยังเรียกใหม่อีกก็เยอะมันมากกว่าที่ให้ไปตามกฎหมายถ้าทั้งโลกเป็นคนมีแต่คนที่อายทุกคนอายหมดทุกคนกลัวกลัวหมดกลัวความชั่วอย่างนี้มันจะเกิดกับใจ ไอ้ความชั่วประเภทนี้มันจะเกิดกับใจโลกนี้ยังมีความสุขและมีความทุกข์พระพุทธศาสนาช่วยโลกแล้วจะมีใครบ้างหนอที่จะรับรองความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนาที่โลกมีความเล่าร้อยกันอยู่ในปัจจุบันก็เพราะขาดคนอาอหาคนอายไม่ได้ไม่มีใครจะอาย เวลานี้ไม่อายจึงมาทท้งว่าแกทำทรัพย์สินขึ้นมามากเพียงใดก็ตามต้องมาให้ฉันเอามารวมไว้ที่ฉันทั้งหมดนี่โลกที่เขามีความต้องการอย่างนี้แล้วฉันจะแบ่งให้เธอกินเธอใช้อย่างนี้ผู้พูดถึงว่าหน้าด้านเกินไป แล้วคนที่เอาทรัพย์สินเขาไปรวมเข้าไว้จะแบ่งปันให้ของเขามีความสุขในขนาดไหนไมเมื่อเขามีความปรารถนาอย่างหนึ่งแล้วเราก็ให้อย่างหนึ่งอย่างนี้มันจะม,มีมีความสุขตามความต้องการของเขาหรือถ้าดีจริงๆถ้าหากใจดีจริงๆแล้วก็ทรัพย์สินของใครก็เป็นของใคร อย่าไปยื้อย่างจะไปบีบังคับอย่าไปคดกงเขาทุกคนต่างอายความชั่วกลัวความชั่วแระอพืติแต่ความดีเอาจิตใจของตนเองเป็นเครื่องวัดถ้าเราถูกกระทําเข้าอย่างนั้นเรามีความพอใจหรือไม่ถ้าเราไม่พอใจสิจ่งใดที่เราไม่พอใจในเมื่อเราถูกกระทําก็ต้องคิดว่าคนที่เขาถูกกระทํากับเราเขาก็ไม่พอใจเหมือนกัน มีเห็นได้ว่าองค์สมเด็จระทรงทันช่วยโลกแล้วแต่โลกไม่ยอมรับนับถือพระองค์ที่ยอมรับนับถือก็น้อยเต็มทีอย่างหนึ่งลักษณะงคนดีที่เราควครคบด้วยใจยสมายคบก็คือความกระตันยูรู้คนความกตัญยูรู้คนนี่มีความสําคัญเราเป็นผู้ให้เราเป็นผู้เกื้อคุณแต่ว่าคนที่ให้ ที่เขาเราให้เราเกือ้อกูลเ้าเขาคิดคดธนยศไม่ซื่อสัตย์สุจริตไม่สร้างความดีตอบเราจะสะเทือนใจชั้นใด้ใะหาว่าเราไปทํากับคนอื่นเขาก็เหมือนกันตัวอย่างถ้าเราเป็นบินดามารดาของลกูกถ้าลูกคุณอากาตังโยไม่รู้คุณพ่อคุณแม่คิดว่าคุณพ่อคุณแม่ทําให้มันเกิดขึ้นมาก็เพราะอาศัยความสนุกในกาาม,มา ในกลามารมแล้วก็มาโตขึ้นมาแล้วมันก็ลืมคุณท่านทําลายความดีของท่านไม่ยอมรับนับถือถ้าเราเดินเข้าอย่างนี้เราจะมีความรู้สึกชั้นใดนี่คนเองเขามีความรู้สึกอย่างนั้นถ้าเราเป็นเขาถ้าเราถ้าเขาเป็นผู้มีคุณกับเราเราไปทําอย่างนั้นคําอ้างบอกว่าพ่อแม่ไม่ตั้งใจให้เกิด ท่นไม่จริงตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเมื่อเกิดท่านก็นมีความเมตตาปราณีท่านมีความรักถ้าไม่รักจริงท่านก็นปล่อยให้ตายมาอย่างเด็กไม่ให้การศึกษาแต่การศึกษาแล้วกลับมารู้สึกว่าท่านเป็นพวกไม่มีคนนี่มันเร็วมากแลานอกจากนั้นก็มีคนบางพวกที่เขายกยอปอปั้นตั้งให้เป็นใหญ่เพราะว่านั่งไปเรากลับคิดว่าทุสร้ายบคุคคลพวกมีคุณ ความรู้สึกอย่างนี้เป็นความชื่นใจของชาวโลกหรือว่าคความไม่พอใจของชาวโลกพระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุคคลใดก็ตามถ้ามีคนกับเราไม่แต่เล็กน้อยข้าวคําเดียวก็จงถือว่าท่านค้นั้นเป็นผู้มีคนสนองคุณของท่านในความสุขใจอาการอย่างไรก็ตามถ้าเป็นความสุขใจของท่านไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดกฎข้อบังคับไม่ผิดระเบียบประเพณี เราทําทุกอย่างอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสีกล่าวว่าเป็นปัใจจัยให้โลกสุขอราบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสําหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วขอลาก่อนเพราะความสุขสวัสดิ์นะทีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี